แมรี่ต้องบอกลาสตีเวนลูกเลี้ยงของเธอ เพราะว่าพ่อแท้ๆของเขาอย่างริชาร์ดจำใจต้องส่งสตีเวนไปโรงเรียนประจำ สาเหตุนั้นเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะมีพฤติกรรมรุนแรง สตีเวนโกรธพ่อมากๆที่แยกเขาออกจากแม่เลี้ยง ทั้งสองมีปากเสียงกัน จนริชาร์ดคุมรถไม่อยู่พุ่งประสานงากับรถบรรทุกที่สวนมา 6 เดือนต่อมา แมรี่ยังคงตื่นเช้าทำกิจวัตรต่างๆเหมือนอย่างเคยก่อนจะปลุกลูกชายที่พิการติดเตียงให้ตื่นนอน หลังจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นริชาร์ดตาย ส่วนสตีเวนก็กลายเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณ นอนให้แม่เลี้ยงหยอดน้ำข้าวต้ม เธอต้องทำแบบนี้ทุกวัน และคอยย้ายสตีเวนไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อเปิดโทรทัศน์ให้เขาดู ก่อนที่จะปลีกตัวไปทำงาน แมรี่เป็นนักจิตบำบัด เธอเชี่ยวชาญมากในศาสตร์จิตวิทยาเกี่ยวกับเด็ก ในวันนี้คนไข้ที่มาอยู่กับเธอได้พักหนึ่งแล้ว คือเด็กกำพร้าอย่างทอมเหมือนกับคนไข้รายอื่นๆที่มักมีอารมณ์รุนแรง ทอมค่อนข้างถือตัวไม่ชอบให้แมรี่สัมผัส และนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เธอได้พบกับเขา เพราะเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์มีคำสั่งให้ย้ายทอมไปดูแลในบ้านเด็กพิการกำพร้า เพราะเขามีปัญหาทางการได้ยิน แถมเคยทำร้ายเพื่อนคนอื่นจนแขนหัก แม้แมรี่จะขอร้องว่าอยากดูแลเขาต่อ แต่ก็ไม่เป็นผล ในแต่ละวันนอกจากจะต้องทำงานร่วมกับผู้ช่วยของเธออย่างลูซี่แมรี่ก็ยังสนทนากับจิตแพทย์วิลสันอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะเรื่องของสตีเวน เมื่อพูดถึงประเด็นนี้ แมรี่มักจะปิดประตูตลอดเพื่อไม่ให้ลูกเลี้ยงได้ยิน ว่าเธออยากส่งเขาให้ทางสถาบันผู้พิการรับไปดูแล สำหรับแมรี่ สตีเวนณตอนนี้เป็นเพียงร่างที่ยังคงหายใจ เขาไม่ใช่ลูกเธออีกต่อไปแล้ว สตีเวนตายไปแล้วเมื่อ6 เดือนก่อนพร้อมกับพ่อของเขาสิ่งที่อยู่ตรงนี้เป็นเพียงร่างเนื้อที่เธอต้องคอยป้อนอาหารอาบน้ำและดูแลอยู่ทุกๆวัน แมรี่เหนื่อยเหลือเกิน เธอยังคงโทษตัวเองอยู่เสมอ ว่าถ้าไม่ตัดสินใจส่งสตีเวนไปโรงเรียนประจำในวันนั้น ลูกและสามีก็คงไม่ตายจากเธอไปในวันนี้ ในคืนนั้นขณะที่แมรี่กำลังอาบน้ำให้สตีเวน ปากก็ร้องเพลงกล่อมเขาไปด้วย น้ำในอ่างเพิ่มระดับใกล้เคียงกรอบหน้าลูกพิการ ก่อนที่แมรี่จะค่อยๆกดเขาลงไปร่างสตีเวนสั่นเทิม แรงกดทับเพิ่มขึ้นก่อนที่แมรี่จะรู้ตัวว่ามันเป็นเพียงความฝัน ขณะกำลังครุ่นคิดอยู่กับปัญหาและภาวะในใจที่ฟุ้งซ่าน แมรี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนมันกำลังวิ่งอยู่รอบบ้านของเธอ แมรี่ที่ค่อยๆย่องออกไปดู มีบางอย่างผิดปกติไปจากเดิม มีเสียงสัญญาณการขโมยดังขึ้น เมื่อแมรี่ไปดูที่รถก็พบว่า ทอมนอนหนาวอยู่ในนั้นทอมกลับมาหาแมรี่เพราะในช่วงนี้มีเพียงเธอคนเดียวที่เขาไว้ใจ แมรี่รีบโทรไปหาโจนเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เพื่อบอกเรื่องราวทั้งหมดและขอร้องให้โจนส์มอบอำนาจให้เธอดูแลทอมต่อ ในขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์แมรี่ปลีกตัวเข้าไปแอบคุยในห้องทำงานเสียงปิดประตูล็อกกลอนดังขึ้นขังเธอไว้ในห้องส่วนทอมก็เห็นอะไรบางอย่างที่ชวนสะพรึง ส่วนแมรี่ก็รีบเอากุญแจมาเปิดก่อนจะพบว่าทอมหายตัวไปแล้ว หลังจากที่แจ้งตำรวจเรื่องเด็กหายตัวไปแมรี่ยังคงกังวลใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับทอมในบ่ายวันนั้นเธอเดินไปรอบบ้านเพื่อตามหาเขาเผื่อว่าทอมจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่พอตกกลางคืนแมรี่ก็ได้ยินเสียงอีกครั้งเหมือนมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่ในผนังซึ่งเธอก็คิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะจิตฟุ้งซ่าน ในเช้าวันต่อมาแมรี่มีนัดบำบัดกับคนไข้ประจำของเธออย่างแอรอนขณะที่เขาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาแมรี่ก็ไม่ได้ตั้งใจฟังเลยเพราะยังคงกังวลใจเรื่องของทอม หลังจากที่หมดชั่วโมงบำบัดแมรี่ก็ได้พบกับดักพ่อของแอรอนเขาพูดในเชิงชวนเธอไปเดทส่วนแมรี่ก็รีบตอบปฏิเสธเพราะมันคงไม่เหมาะสมเพราะเขาเป็นพ่อของคนไข้แถมณตอนนี้เธอยังมีลูกพิการที่ต้องดูแลดักรีบเอ่ยขอโทษเพราะไม่รู้ว่าแมรี่มีพันธะผูกพัน หลังจากที่ส่งสตีเวนเข้านอนแมรี่ก็เผลอหลับไปก่อนจะสะดุ้งตื่นและเห็นว่าทอมมายืนอยู่ปลายเตียงของเธอเขาพุ่งเข้ามาอุดปากแมรี่ไว้และส่งเสียงไม่ให้เธอพูด ในเช้าวันต่อมาแมรี่รีบโทรไปหาหมอวิลสันเธอบอกว่าณตอนนี้กำลังจะเป็นบ้าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันไหนเป็นความฝันหรือว่าเรื่องจริงวิลสันจึงเขียนใบสั่งยาให้เธอเพราะแมรี่มีอาการนอนไม่หลับตั้งแต่แรกแต่ก่อนอื่นเธอต้องส่งผลตรวจเลือดมาก่อนวิลสันวินิจฉัยว่าแมรี่เครียดมากเกินไปตกอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นแม้เธอจะบอกกับเขาว่าเหมือนถูกผีทอมมาหลอกซึ่งวิลสันก็ตอบกลับว่าจะสรุปแบบนั้นไม่ได้เพราะทั้งคู่เป็นนักจิตบำบัด ในบ่ายวันนั้นแมรี่ระบายเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ให้ผู้ช่วยเธอฟัง ส่วนลูซี่ก็พูดถึงเรื่องที่ดักชวนแมรี่ไปเดท ลูซี่อยากให้เพื่อนได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็เลยแนะนำให้เธอลองชวนดักมากินข้าวที่บ้านดู หลังจากที่ดักกลับไปแล้วยังไม่ถึงชั่วโมงแมรี่เริ่มมีอาการแปลกๆเธอมองเห็นบ้านทั้งหลังเป็นภาพเบลอๆในความรู้สึกของเธอเหมือนบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่สตีเวนเท่านั้นเธอตรงไปหาเขาและพบว่าลูกพิการหายตัวไป ในตอนนั้นช่องอากาศในห้องรับแขกเปิดออกมือปริศนากระชากแมรี่เข้าไปเธอพยายามขัดขืนก่อนที่จะตื่นมาในตอนเช้าและพบว่าตัวเองเมาหลับอยู่ตรงนั้น แมรี่รีบไปหาสตีเวนลูกพิการยังคงนอนเป็นผักอยู่เหมือนเดิมแต่ที่แปลกไปคือตรงใบหน้าของสตีเวนมีรอยเล็บข่วนลากยาวแมรี่สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกหมอวิลสันว่าทุกอย่างที่เธอเล่าไม่ว่าจะเป็นเสียงแปลกๆที่อยู่ในผนังหรือรู้สึกว่ามีใครกำลังวิ่งอยู่ในรอบบ้านมันคือเรื่องจริงสตีเวนมีแผลอยู่ตรงหน้าหรือเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงนี้อาจจะเป็นวิญญาณทอมที่ตามมาหลอกหลอนเธอ วิลสันบอกกับแมรี่ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ผีไม่มีอยู่จริง เธอคงเครียดมากๆและจิตปรุงแต่งไปเองเขาจะรีบสั่งจ่ายยาให้เธอหลังจากที่รู้ผลตรวจเลือดแล้ว ในเช้าวันเดียวกันนั้นแมรี่ฟังข่าวจากโทรทัศน์ว่าเด็กชายที่สูญหายทอมถูกหาตัวจนพบแมรี่รู้สึกโล่งใจมากที่ภาพหลอนของเธอไม่ใช่เรื่องจริง เขายังไม่ตายและไม่ได้ตามหลอกหลอนเธอแม้ปัญหาหนักอกจะพ้นผ่านแต่พายุหิมะที่กำลังจะมาถึงก็เป็นเรื่องจุกจิกใจที่แมรี่ต้องจัดการ เธอเตรียมข้าวของไว้ให้พร้อมขาดอยู่เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือตะเกียงไฟขณะลงไปเอาในห้องใต้ดินดักก็มาพอดีเขามาชวนแมรี่ว่าอยากไปพักโรงแรมในเมืองด้วยกันไหม ซึ่งเธอก็ตอบปฏิเสธแมรี่เล่าให้ดักฟังว่าวันนี้เธอได้ดูข่าวเรื่องทอมซึ่งดักก็รีบตอบกลับว่ามีข่าวออกมาอัปเดตแล้วว่าเด็กที่เจอไม่ใช่ทอม แมรี่กระวนกระวายอีกครั้งหลังจากที่ดักกลับไปแล้วหมอวิลสันก็โทรหาแมรี่ เขาบอกกับเธอว่าหลังจากผลตรวจเลือดออกพบว่าแมรี่ใช้ยานอนหลับเกินขนาดวิลสันติงแมรี่ว่าไม่ควรทำแบบนี้มันอาจมีฤทธิ์กล่อมประสาทส่วนแมรี่ก็รีบตอบปฏิเสธทันทีเธอไม่ได้อธิบายอะไรมากเพราะณตอนนี้พายุกำลังมาแมรี่รีบผละออกจากวิลสันตรงไปยังห้องใต้ดินเพื่อค้นหาตะเกียงไฟ แต่มันแปลกตรงที่มีคนเอากุญแจมาล็อกชั้นเก็บของไว้เธอต้องหาขวานมาจามเพื่อเปิดมันออกส่วนวิลสันที่ยังคงงงๆกับคำตอบของแมรี่ในตอนนั้นเธอยังไม่วางสายจากเขากล้องวิดีโอแพนไปถึงภาพในตัวบ้านวิลสันเห็นว่าในบ้านของแมรี่มีเงาแปลกๆเดินผ่านกล้องไป นั่นหมายความว่าเธอไม่ได้อยู่ตามลำพังส่วนแมรี่ก็พบว่าชั้นที่เก็บตะเกียงเป็นช่องโพรงเชื่อมไปยังส่วนต่างๆของตัวบ้านในตอนนั้นไฟก็ดับพอดีเธอรีบจุดตะเกียงก่อนจะพบว่ามีหน้าของทอมยื่นโผล่ออกมาจากช่องเก็บของแมรี่ตกใจกรีดรีบหนีแต่พอหันกลับมาก็พบว่าสตีเวนยืนดักอยู่ข้างหลัง เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพถูกจับมัดไว้แช่ในอ่างน้ำมีเสียงเพลงกล่อมนอนเหมือนครั้งที่เธอเคยร้องให้ลูกชายพิการ ในตอนนี้กลับกันสตีเวนเป็นคนร้องให้เธอแทน เขามีสภาพไม่ต่างจากคนปกติทั่วไปแมรี่พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น สตีเวนตอบกลับว่าอันที่จริงเขาหายตั้งนานแล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุร่างกายเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่เพราะกลัวว่าจะถูกส่งไปอยู่ที่อื่นสตีเวนก็เลยแกล้งเป็นเจ้าชายนิทราเพื่อที่จะเหนี่ยวรั้งให้แม่เลี้ยงอยู่กับเขาตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นไปตามแผนสตีเวนมีความสุขบนความทุกข์ของแมรี่ทุกๆวันจนกระทั่งการมาของทอม สำหรับเขาสตีเวนรู้สึกว่าแมรี่เอาใจออกห่างแล้วยิ่งได้รู้ว่าจะถูกส่งตัวไปสถานพยาบาลสตีเวนยิ่งแค้นในวันแรกที่ทอมหนีมานอนในรถเมื่อแมรี่ทิ้งให้ทอมอยู่ตามลำพังสตีเวนก็จะทุบทอมทิ้งเลยแต่เขาหนีเข้าไปในซอกกำแพงซะก่อนเดินวนอยู่ตามโครงสร้างในบ้านโดยเฉพาะในส่วนห้องนอนของแมรี่นั่นทำให้เธอมักจะได้ยินเสียงแปลกๆอยู่บ่อยครั้งภาพหลอนที่เคยเห็นเมื่อตอนใกล้หมดสตินั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทอมพยายามขอความช่วยเหลือ สตีเวนคอยหยอดยานอนหลับให้แม่เลี้ยงกินทุกคืน เมื่อเธอหลับแล้ว เขาก็จะออกล่าทอมที่ซ่อนหลังกำแพง เมื่อแผนการไม่สำเร็จ เขาก็เลยเอากุญแจไปล็อกช่องประตูเก็บของ เพื่อให้ทอมอดตายอยู่ในนั้น แต่เมื่อในวันนี้ณเวลานี้แมรี่รู้ความจริงแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเชือดทอมทิ้งเลย สตีเวนบังคับให้แมรี่กินยานอนหลับ ก่อนที่เขาจะย้อนกลับไปจัดการตัวปัญหา ทางด้านของหมอวิลสันที่รีบตรงมาที่บ้านของแมรี่ก็ดันพลาดไม่ระวัง ขับรถเสียหลักตกข้างทางทำให้ความช่วยเหลือช้าเกินกว่าที่แมรี่จะรอได้ หลังจากที่สตีเวนหายไปได้พักหนึ่ง แมรี่ก็รีบแก้มัดล้วงคอบ้วนยาทิ้ง เธอค่อยๆย่องลงมาหาโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แต่พอช่วงนี้พายุหิมะเข้าไม่มีสัญญาณเลย ขณะนั้นเธอได้ยินเสียงร้องของทอมดังออกมาจากห้องใต้ดิน เธอเดินตรงไปตามเสียงร้อง และพบกับทอมในสภาพอิดโรย ส่วนสตีเวนที่กำลังคลุ้มคลั่ง เขาเตรียมจัดการทอม แมรี่พยายามเกลี้ยกล่อมเขาแต่ไม่เป็นผล เธอคว้าด้ามปืนซัดเข้าไปที่หน้าสตีเวนพร้อมตะโกนบอกให้ทอมหนีไป แมรี่ที่ไล่หลังมาติดๆ เธอขังสตีเวนไว้ในห้องใต้ดิน และบอกให้ทอมหาที่ซ่อน เธอเดินถอยหลังลุยหิมะเพื่อแกล้งหลอกสตีเวนว่าหนีออกมาจากบ้านแล้ว ส่วนสตีเวนที่พังประตูห้องใต้ดินออกมาได้ ก็ไม่ได้โง่ตามเกมแม่เลี้ยง เขาเห็นคราบหิมะเลอะเต็มพรมเช็ดเท้า ก็เลยรู้ว่าทั้งสองต้องแอบอยู่ในบ้านหลังนี้ ส่วนแมรี่ที่หนีไปแอบกับทอมในตู้เสื้อผ้า ก็คอยแอบมองว่าสตีเวนจะหลงกลอุบายเธอไหม ขณะที่สตีเวนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาเปิดตู้เสื้อผ้าออก แต่ในตอนนั้นหมอวิลสันก็เดินฝ่าพายุหิมะมาถึงหน้าบ้านพอดี เขาตะโกนเรียกหาแมรี่ทำให้สตีเวนมุ่งความสนใจไปที่เขา วิลสันที่ไม่รู้ว่าตนจะถึงฆาตเดินหน้าตามหาแมรี่ ก่อนที่สตีเวนจะโผล่เข้ามากระซวกวิลสันเต็มแรงเพราะแค้นที่วิลสันเป็นคนสนับสนุนให้แมรี่ส่งเขาไปสถานพยาบาล แมรี่ใช้โอกาสที่สตีเวนไม่อยู่พยายามหาทางหนี เธอตรงไปที่หลังบ้านเพื่อเปิดประตูหาทางออก แต่มีบางอย่างดันประตูไว้ แมรี่ออกแรงพยายามดันให้มันเปิด ก่อนจะพบว่าศพของดักวางขวางประตูอยู่ เขาตายตั้งแต่ช่วงที่มาชวนแมรี่ไปพักที่โรงแรม เธอเผลอไปรับโทรศัพท์หมอวิลสันเพียงแค่แป๊บเดียว ดักก็ตกเป็นเหยื่อของสตีเวน นั่นหมายความว่า ณ ตอนนี้เหลือทางออกเพียงแค่ประตูหน้า แมรี่และทอมค่อยๆย่องไปตามทางเดิน พวกเขาต้องเงียบที่สุดไม่ให้สตีเวนรู้ มีเสียงทุบดังไปทั่วบ้าน สตีเวนใช้ค้อนตอกตะปูยึดทุกบานประตู แมรี่ไม่มีทางเลือกต้องถ่วงเวลา เธอทุบช่องแสงกระจกในห้องครัวแล้วดันทอมให้ไปแอบอยู่บนหลังคา สตีเวนที่ได้ยินเสียงกระจกแตกพุ่งตรงมาทางแมรี่ เธอหวดเขาด้วยกระทะจนสลบ ก่อนจะคว้าค้อนถอนตะปูยึดประตูบานหน้าพาทอมหนี สตีเวนที่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ก็วิ่งไล่ตามมาติดๆ ส่วนทอมก็วิ่งไปที่ท่าเรือ แมรี่ที่รู้ว่าทอมไม่มีทางหนีพ้น เธอขวางสตีเวนไว้แต่เขาก็ผลักเธอกระเด็น แม้ทอมจะเป็นแค่เด็กไร้ที่พึ่ง แต่ไฟอิจฉาและจิตวิปลาสของสตีเวนก็บังคับผลักทอมตกน้ำ เขาทุ่มกำลังทั้งหมดกดทอมจมน้ำหมายสิ้นใจ แต่ถัดไปไม่ไกลแมรี่คว้าค้อนตรงมาที่สตีเวน เธอเหวี่ยงค้อนสุดแรงเข้าที่หัวลูกเลี้ยงพอดี หลายสัปดาห์ต่อมา แมรี่ตัดสินใจทำเรื่องรับทอมเป็นลูกบุญธรรม ทั้งสองเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง พร้อมเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของกันและกัน สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Shut In หลอนเป็นหลอนตาย เป็นหนังในปี 2016 แนวระทึกขวัญ ฆาตกรรม โดยส่วนตัวแล้วเราค่อนข้างที่จะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่ดูเนี่ย หนังเนี่ยทำให้เราคิดว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องมันจะเป็นหนังผี หรือว่านางเอกเนี่ยหลอนไปเอง หรือว่าเป็นหนังที่แบบเด็กมีพลังจิตอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายก็สรุปว่าเป็นหนังฆาตกรรมนะคะ โดยส่วนตัวเราชอบ บรรยากาศของเรื่องที่ออกหนาวๆ ภาพก็สวยด้วยนะ ตัวละครไม่เยอะแยะวุ่นวาย แต่ มันจะไม่มีฉากโหดเลือดสาดอะไร เราคิดว่ามันขาดตรงนี้ไป ทำให้หนังเนี่ยมันเหมือนเป็น ไม่ครบมิติเท่าไหร่ ทำให้ตัวสตีเวนเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ดู ดำลึกเข้าไปในจิตใจเขานะคะ เป็นหนังที่เหมือนแบบว่าตัดมาอีกทีคือสตีเวนจัดการไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วว่าน่าเสียดายตรงนั้นนิดนึง ส่วนตัวแล้วเราชอบชาลีฮีตันในเรื่องนี้นะคะ แล้วว่าเขาก็แสดงดีนะในบทที่โหดๆนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นของเราเองนะคะ อยากให้ทุกคนไปชมภาพยนตร์ฉบับเต็มนะคะ เรื่อง Shut In ในปี 2016 ก็สนุกโอเคเลยนะคะ ดูได้เพลินๆ เพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ